Only at HomePro สวัสดีค่ะ วันนี้ HomePro จะมาแนะนำชุดผ้าปูที่นอน หก ฟุต หก ชิ้นค่ะ ในหมวด HOME LIVING STYLE และสำหรับชุดนี้นะคะ มีด้วยกัน สาม สีค่ะสำหรับสีแรกค่ะ สีฟ้าค่ะ HOME LIVING STYLE Avena ค่ะ สีที่สองค่ะ HOME LIVING STYLE Adda เป็นสีชมพูค่ะ และสีที่สามค่ะ HOME LIVING STYLE Ivory เป็นสีน้ำตาลค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ผ้าปูของเขาเป็นแบบรัดมุม หก ฟุตค่ะ ทำด้วยผ้า cotton แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วยป้องกันไรฝุ่นให้สัมผัสที่นุ่มยืดหยุ่นน้ำหนักเบา ด้วยเส้นด้ายที่แน่นถึง สามร้อยยี่สิบห้า เส้น ต่อตารางเซนติเมตรเลยค่ะ จึงมีความแน่นและก็ละเอียดนั่นเอง หนึ่งชุดจะมี หก ชิ้นค่ะ ประกอบไปด้วย ปลอกผ้านวม หนึ่ง ชิ้นค่ะ ปลอกหมอน สอง ชิ้นค่ะ ปลอกหมอนข้าง สอง ชิ้นค่ะและผ้าปูที่นอนรัดมุม หก ฟุต หนึ่ง ชิ้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อชุดผ้าปูที่นอน หก ฟุต หก ชิ้น HOME LIVING STYLE ทั้ง สาม สีนะคะ สามารถไปเลือกช็อปได้เลยที่ HomePro ออนไลน์ หรือว่า Store HomePro ทุกสาขาค่ะ